พบกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ วันนี้ครูดา มาพบกับเด็กๆนะคะ เป็นกันคลิปวิดีโอการสอนนะคะ สัปดาห์นี้ครูดาไม่ได้สอนเด็กๆวิดีโอคอลนะคะ แต่ครูดามีคลิปวิดีโอมาสอนเด็กๆ ให้เด็กๆเรียนรู้ผ่านคลิปวิดีโอ สัปดาห์นี้ครูดาจะมาสอนการลบเลขนะคะ หลักเดียวนะคะ แบบไม่มีทดไม่มีขอยืมแนวนอนนะลูก เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ครูดาจะสอนเด็กๆผ่านคลิปวิดีโอ เด็กๆเรียนรู้ตามคุณครูเลยนะคะ เปิดคลิปและเรียนตามเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามานับตัวเลข1ถึง10พร้อมกันเป็นภาษาไทยอังกฤษจีน โยกโยกโยกอ้าวเริ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อังกฤษเอา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จีนค่ะ 一二三四五六七八九七โยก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  เมื่อสักครู่เด็กๆพบกับพี่กระต่ายไปแล้ว ออกในแนวน่ารัก ตอนนี้พบกับเจ้าหญิงแสนสวย พร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆหยิบสมุดนะคะ ดินสอ เตรียมพร้อมที่จะเขียนพร้อมไปพร้อมกับคุณครูดาได้เลยนะคะ พร้อมแล้ว เรามาเขียนวันที่กันเลยนะ วอแหวน ไม้หันอากาศ นอหนู ออ่าง ไม้หันอากาศ งองู ออะงออัง คอควาย สระอา รอเรือ คออารอคาร วันอังคาร ทอทหาร สระอี ไม้เอกฝนตก1เม็ด ต่อไปเลข4ไทย อุ้ยเลข5ไทยลูกเลข5ไทย ต่อไปตอเต่า สระอุ ลอลิง สระอา คอควาย มอม้า อ่านว่าตุลาคม ต่อไปเลข2ไทย เลข5ไทย เลข4เลข6ไทย เลข4ไทย อ่านรวมๆนะคะ วันอังคารที่ 5 ตุลาคม 2564 เลข1ไทยขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ เลข2ไทย เลข3ไทย เว้น1ช่องนะลูกนะ เลข4ไทย เว้น1ช่องลูก เหมือนเดิมเว้น1ช่อง ต่อไปเลข5ไทย เลข6ไทย เด็กๆนับช่องด้วยนะลูก เลข7ไทย เว้น1ช่องเหมือนเดิม เลข8ไทย เว้น1ช่องเหมือนเดิม เลข9ไทย สุดท้ายเลข10ไทย ต่อไปเราขึ้นบรรทัดใหม่เว้น1บรรทัดค่ะ จะขึ้นเลขอาราบิก เขียนให้ตรงกับเลขไทยนะคะ เลข1อาราบิก เลข2อาราบิก เลข3อาราบิก เลข4อาราบิก เลข5อาราบิก เลข6อาราบิก เลข7อาราบิก เลข8อาราบิก เลข9อาราบิก และเลขสุดท้ายเลข10อาราบิก ต่อไปเราจะมาเขียนโจทย์กันนะคะ โจทย์เว้นบรรทัด1บรรทัดเหมือนเดิม ตัวเลขตัวแรกรอลิงนะลูก ลอลิง บอใบไม้ อ่านว่าลอโอบอลบ สระเอแขนเดียว ลอลิง ขอไข่ ลอเอขอเลข ต่อไปสระแอสองแขน นอหนู วอแหวน นอหนู ออ่าง แล้วก็นอหนู โจทย์อ่านว่าลบเลขแนวนอน เว้นหนึ่งบรรทัดข้อที่1เลขตัวแรกของเราเด็กๆเขียนเลข6อาราบิกค่ะ เว้น1ช่องใส่เครื่องหมายลบ เว้น1ช่องเลข4ค่ะ ใส่เครื่องหมายเท่ากับเว้น1ช่องเหมือนเดิม วางดินสอชูมา6นิ้ว6ลบ4หักลง4นิ้วเหลือตอบ2เด็กๆเว้นอีก2ช่อง เด็กๆเขียนสอง2สอเสือ ออ่าง งองูสอง2ต่อไปข้อที่2นะคะ เลขต่อไปเลข7ค่ะ7เครื่องหมายลบตรงกัน7ลบ เลขต่อไปคือเลข3เท่ากับเด็กๆวางดินสอชูมา7นิ้ว7นิ้วลบออก3นิ้วเหลือ4นิ้วเด็กๆเขียนสออีสีไม้เอก4สออีสีไม้เอก4ต่อไปข้อที่3ค่ะ ข้อที่3เลขที่คุณครูให้เขียนคือเลข8ค่ะ8เครื่องหมายลบเหมือนเดิม8ลบเท่าไหร่ดีนะ8ลบ5เท่ากับ เด็กๆชูมา8นิ้ว8ลบออก5นิ้วหักลง5นิ้วตอบ3เด็กๆเขียนสออาม3โอ้โหเก่งมากเลยต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่4ค่ะ ข้อที่4 6 7 8ต่อไปก็คือเลข9 9เครื่องหมายลบเหมือนเดิมข้อนี้เอาเลขเยอะๆหน่อย9ลบตัวนี้คือเลข8เครื่องหมายเท่ากับเหมือนเดิมอุ้ยข้อนี้ต้องชูนิ้วเยอะๆ9นิ้วชูขึ้นมาหักออก8นิ้วตอบ1เหลืออยู่1เด็กๆเขียนเลยหอนออึงอหนึ่งไม้เอก1เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุลชั้นให้เรียบร้อย แล้วให้คุณพ่อคุณแม่ ตรวจให้คุณครูเซ็นชื่อให้เรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆ การลบเลขง่ายไหมคะ การลบเลขง่ายๆนะเด็ก การลบเลขเราจะเอาตัวเลขข้างหน้านะคะ ชูนิ้วนะคะ แล้วเอาเลขด้านหลัง หักลงนะคะ หักตามจำนวน พอทำได้ไหมคะ ครูดาคิดว่าเด็กๆทุกคนทำได้นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ตรวจให้ เด็กๆอยากได้กี่ดาว เด็กๆขอคุณพ่อคุณแม่ และเด็กๆก็ถ่ายรูปเซลฟี่นะคะ และส่งลงมาในอัลบั้มให้ครูดาเหมือนเดิม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า